สังกวนหวูหยางให้เจ้าตายอย่างง่ายดายมันยากที่จะแก้ความเกลียดชังในใจของข้าได้ มันอยู่ไหนแล้วล่ะ เจ้าเป็นใครเนี่ย ดุม เจ้ายังไม่เข้าใจอีกเหรอ ฮะ ข้ากำลังถามเจ้าว่าผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่ไหนแล้วตอนนี้ นี่มันเสื้อผ้าของจวยยู ปะปล่อยข้าไป ข้าแค่ลงโทษคนบาปในตระกูล ช่างเป็นคนบาปในตระกูล จุ่มอะ ก๊าซพิษ เจ้าหญิงชิงหยวน นายท่านสั่งให้ข้าพาเจ้ากลับไป เจ้าขยะ เจ้าถึงมาช้าขนาดนี้ได้อย่างไร สังกวนหวูหยางที่น่ารังเกียจไม่ยอมให้อยู่สงบได้แม่นางตายซะเถอะ หรือว่าจริงๆแล้ว จวยยูจะ ขอบเขตห้าม มีคนบุกเข้ามา หลอดแห่งเกาะวิญญาณสัตว์ร้ายดีเย่ คาถาโพลง ฟุบ กระโดดอย่างมีความสุข มันไม่เพียงแต่สามารถปัดเป่าแก๊สพิษได้แต่ยังดึงดูดกวางวิญญาณให้ตื่นเต้นมาก ทูไทย มันเป็นร่างกายของวิญญาณอย่างไม่น่าต้องสงสัย พาตัวนางไป เพียง อู้ ตรวจสอบ ไม่เพียงแต่ร่างกายของวิญญาณ แต่ยังรวมถึงลมหายใจของมังกรในร่างด้วย ร่างเล่นแร่แปรธาตุที่หายาก น่าเวทนาสงสาร ดูเหมือนว่าเจ้ามีความคิดเห็นอย่างอื่นเหรอ พอดีข้าขาดสมุนไพรที่ทำจากเขากวาง อืม ช่วยข้าด้วย พยุง เอ๊ะ จะช่วยข้าด้วย ขยับ จุบ ผู้หญิงคนนี้ จับแน่น นำกลับไปก่อนแล้วกัน อัตราการดูดซึมของยานี้หายากจริงๆ ติ๊ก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  ไปจือท่านหลอดอยู่ข้างในหรือเปล่า ชู เบาๆหน่อยสิ ท่านกำลังรักษาผู้คนอยู่ในนั้น ได้ยินมาว่าท่านพาผู้หญิงคนหนึ่งกลับมา เจ้าเห็นไหมว่านางหน้าตาเป็นอย่างไร นางดูดีหรือเปล่าเปรียบเทียบกับข้าแล้วเป็นยังไงบ้างล่ะ อย่ามาถามข้านะไปหาเสื้อผ้าที่สะอาดก่อน ท่านพาผู้หญิงที่เป็นมนุษย์กลับมาและวางไว้ในศาลาทิงอยู่ ใช่แล้ว ท่านชอบแต่ผู้หญิงครึ่งสัตว์ที่มีขนดกเท่านั้นผู้หญิงคนนี้มาจากไหน ไม่มีอะไรทำหรือยังไงเจ้าต้องการให้ท่านหลอดโยนพวกเจ้าทั้งหมดลงไปยังหุบเขาเลี้ยงปีศาจยาหรือเปล่า ผู้หญิงคนนั้น ลุกขึ้น เอ๊ะ เจ้าตื่นขึ้นมาแล้วเหรอหึ เมื่อตายยังสามารถเห็นคนงามดีจังเลย ดื่มมันมีเมล็ดหญ้ามูเซน จะป้องกันทารกในครรภ์ของเจ้า สิ่งที่ดีข้ายังมีชีวิตอยู่ ขอบคุณเจ้าค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ป้องกันทารกในครรภ์เจ้าบอกว่าข้าท้องเหรอ ในฐานะแม่ของเด็กเจ้าไม่รู้เหรอถ้าไม่ใช่เด็กคนนี้เจ้าคงตายไปนานแล้ว เออแต่แต่ว่า ในฐานะที่เป็นทหารรับจ้างระดับพิเศษในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดทะลุข้ามโลกนี้มาก็ต้องจริงๆเออ พ่อของเด็กคนนี้จะต้องเป็นคนที่หายตัวไปหลังจากที่อยู่กับฉันในคืนนั้น ในที่สุดข้าก็หลบการไล่ล่าคิดว่าสามารถเริ่มต้นการเดินทางของการเพาะปลูกอมตะที่ห้าวหาญได้ ไม่ได้คาดหวังว่าทักษะที่ซ่อนอยู่ซึ่งถูกกระตุ้นนั้นเกิดขึ้นกับทารกนี้จริงๆนั่นแหละ ร่างกายนี้เป็นที่น่าอิจฉาของผู้อื่นแต่ดูเหมือนว่านางจะไม่ต้องการมันลำบากแล้วจริงๆหากเจ้าไม่มีลูกคนนี้เจ้าอาจที่จะเป็นแอ่งน้ำเน่า แต่เด็กคนนี้เขาปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันเกินเกินไป ถ้าเป็นเพียงร่างกายของวิญญาณยาข้าจะนำนางกลับไปที่สำนักราชายาแต่พลังของราชามังกรในร่างของเธอนั้น มันเป็นสิ่งที่ทำให้เจ้าอยากศึกษาต่อจริงๆ นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าเห็นคนถูกลอตเตอรี่แต่ไม่ต้องการมัน หายากที่ทารกในครรภ์อยากจะปกป้องแม่ของเขา ถ้าแม่ไม่ต้องการมีลูกทำไมไม่ให้ข้าล่ะ เอ๊ะ ลูกปกป้องฉันจริงๆใช่ไหม นี่เขาตอบสนองต่อฉันอยู่เหรอ ข้าอยากที่จะเก็บเขาไว้ ลุกจากเตียง ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของท่าน ข้าจะตอบแทนบุญคุณสำหรับความเมตตาของท่านสักวันหนึ่ง ขอลาก่อน เดินทางปลอดภัย ฉันจำได้ว่าฉันมาจากทางนี้นี่นะ ฮ่องฮ่องอะ ธาตุยา ที่นี่ดูเหมือนสถานที่ปรุงยา ผู้ชายคนนี้ดูไม่ธรรมดาเลย โอ้ อะ ที่นี่มีสัตว์ร้ายมากมาย แต่ถ้าฉันกลับไป เธอจะรู้สึกไม่สบายใจหรือเปล่า ชายผมเงินคนนั้นดูเหมือนจะต้องการอะไรจากเรา การก้าวไปข้างหน้าโดยไม่ระมัดระวังเป็นสิ่งที่อันตรายมาก ฉันค้นหาวิธีการอยู่รอดของตัวฉันเองจะดีกว่า ตอนเช้า ไปจื้อ เจ้าแพ้แล้วนะ สัตว์วิญญาณในเกาะเป็นอันตรายต่อคนนอก ไม่มีทางที่เป็นคนธรรมดาจะผ่านป่าธาตุยาได้เพียงลำพัง ข้าไม่ได้คาดหวังอะไร ใช่แล้ว แต่นางเป็นคนที่พิเศษมาก นั่นคือนายท่าน อ๋อ อะ ผลัก สาวใช้ไม่มีความเคารพ และทำให้นายท่านตกใจ เอ๊ะ ไม่รู้จักกฎ ป้อนนางให้กับสัตยาซะ เจ้าค่ะ อะอะ ไว้ชีวิตข้าน้อยเถอะนายท่าน พวกที่ไม่มีความเคารพ ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าใกล้นายท่านอีกต่อไป จะเป็นอาหารของสัตว์วิญญาณเท่านั้น ไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นทาสยาด้วยซ้ำ เข้าใจไหม ผู้ชายคนนี้เป็นหลอดของเกาะจริงๆด้วย ต้องพึ่งพาเขาได้ในเวลานี้ก่อน <laughs> อาหารไม่ใช่ เตรียมโดยการใช้เทคนิคแบบธรรมดาของเกาะ น่าสนใจ กลิ่นหอม ออกมาเดี๋ยวนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ ข้าไม่รู้ว่าท่านเป็นหลอดของเกาะ ต้องขอโทษด้วย ซางกวนหวูหยาง ขอแสดงความเคารพนายท่าน อาหารบนโต๊ะคือคำขอโทษของข้า ต่อท่านเอง เจ้ากล้าหาญมากเลย ไม่รู้หรือเปล่าว่ามีผลที่ต้องรับมือ เมื่อเข้าใกล้ข้าโดยไม่รู้จักกฎเกณฑ์ หรือว่าเจ้ากังวลว่าข้าจะกลั่นเจ้าเป็นยา ท่านได้ช่วยข้าเอาไว้ ข้ารู้สึกขอบคุณ หนึ่ง ข้าต้องการตอบแทนบุญคุณ สอง ข้าตั้งใจอยากจะเป็นลูกศิษย์ของท่าน ห้องกลั่นยา ภายในสามวันนี้ หากเจ้าปรุงเม็ดยาได้สำเร็จ ข้าจะพิจารณารับเจ้าเป็นศิษย์ของข้า ตกลง รับมา ข้าจะทำสำเร็จแน่นอน อืม ข้าจะรอดู ไข่มุกแห่งจิตวิญญาณ ก่อนอื่นข้าจะต้องอ่านคู่มือนี้สักก่อน คู่มือบอกว่าข้าจะต้องใช้พลังวิญญาณในการหลอมส่วนผสมเพื่อให้รวมกันกับหม้อต้มได้ดีขึ้น ยังไงก็ต้องลองดูก่อน ติ้ง นี่ไม่ใช่วิธีที่ฉันควรทำหรอกนะ เป็นเพราะฉันใส่สมุนไพรมากจนเกินไปหรือเปล่านะ ปุ้ง เอ๊ะ แสงนี่คือ จิ้ง เม็ดยาเสร็จแล้วเหรอ ไม่จำเป็นต้องทำตามสูตรนี้ก็ได้นี่นะ รากนี้ควรจะรวมเข้ากับสิ่งนี้ ถ้าข้าใช้วิธีนี้ การกลั่นเม็ดยาก็จะดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป นางกล้าแม้กระทั่งเปลี่ยนสูตรยาอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้ฉันผสมยาหญ้าลงในหม้อต้มใบเล็กแล้วจากนั้นเออใส่ทุกอย่างลงไป นี่อ่ะสำเร็จ ฉันทำสำเร็จแล้วจริงๆ ข้าให้ส่วนผสมทั้งหมดแก่นางในระดับหนึ่ง นางทำลายบรรทัดฐานและกลั่นเม็ดยาระดับสองนี่เป็นเรื่องหายาก ดูเหมือนว่าข้าจะได้ลูกศิษย์แล้วล่ะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เจ้าจงเป็นศิษย์ของข้า เข้ามาเพื่อทำพิธีเถอะ เจ้าค่ะ ท่านอาจารย์ ศิษย์ขอคำนับท่านอาจารย์ชิงขอบคุณท่านอาจารย์มากฮึน้อย นายท่าน เหตุใดท่านจึงใกล้ชิดนางถึงเพียงนี้ บุคคลนี้ใช่มารยาใดล่อลวงนายท่านกันนะ บ้าจริงๆ นางมีคุณสมบัติตรงไหนกัน สามเดือนต่อมา นี่คือดอกหยวนเล่ยที่นายท่านใช้เวลาปลูกสามปี หากสังกวนหวูหยางทำลายมันเข้า นายท่านอาจจะฆ่าเธอก็ได้ นี่ ข้าไปสืบมาแล้วนะ เมื่อคืนมีเพียงสังกวนหวูหยางเท่านั้นที่อยู่ที่นี่เนี่ย ทันทีที่ข้าพบว่าต้นหยวนเล่ยถูกทำลาย ข้าก็รีบมาบอกเจ้าทันที ข้าต้องแจ้งข่าวให้กับนายท่านได้ทราบ สังกวนหวูหยางทำลายหยวนเล่ยอย่างนั้นเหรอ เจ้าก็ดูเองสิ แต่มันดูเป็นปกติ มันเป็นไปได้อย่างไร เมื่อคืนนี้อะ ข้ากำลังสงสัยว่าใครกล้าแตะต้องสมุนไพรของนายท่านที่แท้คนนั้นก็คือเจ้านี่เอง อย่ามาใส่ร้ายข้านะ เมื่อคืนเจ้าทำงานไม่ละเอียดพอ ด้วยรากเหง้าของมันข้าสามารถซ่อมมันได้แต่ด้วยวิธีพิเศษ แมลงตัวเล็กๆเหล่านี้ไม่เป็นอันตรายต่อหยวนเลย แต่สามารถใช้สืบย้อนไปถึงผู้ที่พยายามทำลายมันได้ ดังนั้นสามารถชี้ให้เห็นได้ว่าคนที่พยายามทำลายมันก็คือเจ้านั่นเอง นี่ แม่นางสังกวน เนื่องจากหยวนเล่ยคงดีข้าเดาว่านี่เป็นเพียงความเข้าใจผิด เจ้าไม่ควรถือโทษโกรธเคืองใดๆ แน่นอน แต่แม่นางเซาเย่าอาจรู้สึกไม่สบายไปสักพัก ถึงแม้แมลงเหล่านั้นไม่เป็นอันตรายต่อชีวิต แต่มันจะทำให้นางรู้สึกคันน่ารำคาญมาก เออ มือข้าแขนข้า สังกวนหวูหยางไร้กาจจริงๆ ทำให้ร่างกายของข้าเต็มไปด้วยผื่น ข้าจึงเข้าใกล้รับใช้ท่านหลอดไม่ได้เลย เจ้าสมควรได้รับสิ่งนี้แล้วล่ะ ข้าต้องไปตรวจสอบหมีดำเมื่อเร็วๆนี้ มันได้ทำลายทาสยาไปสองสามคน มันรุนแรงจนเกินไป หมีดำอย่างนั้นเหรอ <laughs> สังกวนหวูหยางสามารถจัดการกับสมุนไพรได้ แต่กับสัตว์ร้ายข้าเกรงว่าเจ้าจะตกอยู่ในความลำบากซะแล้ว ข้ายังไม่หายดีจะปล่อยให้มนุษย์มารังแกเราได้ยังไง เซาเย่าเจ้าพูดถูกไม่ต้องกังวลไป ข้าจะล้างแค้นให้เจ้าเอง เอ๊ะ อะ กลิ่นของเซาเย่านี่ไม่ทำให้ข้าเบื่อหน่ายเลยจริงๆ เป็นวันโชคดีของเจ้านะ ข้าจะแสดงให้เห็นว่าข้าได้ฝึกอะไรมาบ้างในสองวันที่ผ่านมา ทำไมมันเงียบจัง สังกวนหูหยางวางยาพิษฆ่ามันตายแล้วหรือเปล่า เอ๊ะ เอ๊ะ กลิ่นบนร่างกายของเจ้าแย่มาก เช็ด ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ ตราบเท่าที่มันยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องใช้อาหารเพื่อมีชีวิตรอด ไร้ประโยชน์จริงๆ ฟิว เป็นยังไงบ้างคะท่านอาจารย์ ข้าได้ช่วยดูแล เอ๊ะส่วนดอกไม้สมุนไพรที่ใช้รักษาโรคนี้ นี่เจ้าเอาสมุนไพรของข้าไปทำติ่มซำอย่างนั้นเลย นี่คือที่เหลือจากการปรุงยา การโยนทิ้งดูเหมือนจะเป็นการเสียเปล่า <laughs> ถึงยังไงท่านก็ไม่กินอาหารมนุษย์ ดังนั้นท่านคงไม่แม้แต่ที่จะสนใจมัน อาจารย์ ถ้าท่านไม่ว่าอะไร อีกครึ่งหนึ่งให้ท่านลองกินดู ไม่ล่ะ เอาออกไปให้พ้น มันไม่ถูกสุขลักษณะ อ๋อ ข้ามีเซอร์ไพรส์ให้ท่านด้วยนะ เซอร์ไพรส์อะไรกัน มีลางสังหรณ์ไม่ค่อยจะดีเลย <laughs> ก่อนอื่น ข้าค้นพบวิธีใหม่ในการกลั่นยา ติ้งตัง ฟู ปุ้ม เอ๊ะ เอ๊ะ ซางกวนวูหยาง <laughs> ข้าขอโทษท่านอาจารย์ ข้าไม่รู้ว่ามันทำไมถึงได้ระเบิด ข้าจะซ่อมมันในทันที โอ้ยกโทษให้ข้าด้วยเถอะนะท่านอาจารย์ ในช่วงนี้อำนาจของศาลหลงยวนนั้นรุนแรงมาก นั่นแหละ พลังแรงมากจนดูไม่ออกว่าเป็นอำนาจใหม่ ตามข่าวลือในท่านของศาลหลงยวนมาจากเผ่ามังกร ศาลหลงยวนเผ่ามังกรล่ะ ดูเหมือนว่าที่นี่จะมีหลายเผ่าพันธุ์ใช่ไหมลูก ล้อมรอบด้วยพลังจิตวิญญาณ อ้าเกิดไฟไหม้อีกได้อย่างไร สร้างความเดือดร้อนอีกแล้วนะ เอ๊ะ เก็บรวบรวม ปิ้งเอ๊ะท่านอาจารย์ อาจารย์ข้าเออ ปล่อย เอ๊ะ เจ้าไม่เหมือนลูกศิษย์ของข้า เหมือนเจ้ามาที่นี่เพื่อแก้แค้นมากกว่า อืมข้าต้องการกลั่นเม็ดยาระดับสูง แต่พลังวิญญาณของข้ายังไม่เพียงพอเนี่ยท่านอาจารย์ เกิดปัญหาไม่คาดฝันได้ง่ายๆ ทำความสะอาดซะ พรุ่งนี้ข้าจะเริ่มเพาะปลูกคนเดียว อย่าสร้างปัญหาอีกแหละ อืม เจ้าค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ท่านอาจารย์อย่าโกรธเลยนะ ข้าจะทำเค้กออสมันตัสให้ จากไป บ้าเอ้ย คอยดูเถอะ สังกวนหูยางนะ หลายเดือนต่อมา ข้าจำวิธีจิตที่อาจารย์สอนได้ดีมากแล้ว ดังนั้นวันนี้ข้าจะลองทำดู ข้ากำลังจะคลอดลูกในเร็วๆนี้ ดังนั้นข้าจะใช้วิธีการปรุงยาที่อ่อนโยนที่สุด เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นอีก เริ่มกันเลย ใส่ เปิดออก ฟิงสำเร็จ แตกหัก เอ๊ะ เอ๊ะ ปุ้ม อ่ะ อีกแล้วเหรอเนี่ย ต้องดับเพลิงด่วน ลุกขึ้น ทำไมถึงได้เป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ เหตุใดไฟจึงลุกลามใหญ่โตขึ้นอีกแล้ว อ่ะ ใกล้จะคลอดแล้วล่ะ ไม่ได้ ข้าต้องการปกป้องเขา ข้าต้องรีบจัดการ อะอะ เวเวเว ลืมตา เกิดปัญหาขึ้น วูหยาง <laughs> อาจารย์ท่านมาแล้ว จริง ทำไมถึงเกิดเรื่องเช่นนี้ได้พลังจิตของเจ้าน่ะ ข้าเออ เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนที่ข้าจะหมดสติไปข้าคิดว่าข้าเห็น นั่นนางนี่นะ นางคือเซาเย่า ตอนที่ฉันตื่นขึ้นมา เจ้าเพิ่งคลอดบุตร เจ้าควรจะพักผ่อนให้มากกว่านี้ ขอบพระทัยอาจารย์ แต่ยังมีบางอย่าง ที่ข้าจะต้องไปจัดการเดี๋ยวนี้ ข้าสงสัยว่าซางกวนหวูหยางตายไปแล้วหรือยัง เซาเย่า ที่ผ่านมาข้าอดทนกับเจ้ามาโดยตลอด ไม่คิดว่ามันจะมาเกินขีดจำกัดแล้ว เจ้าพยายามทำร้ายข้าและลูกของข้า แม้ว่ามันจะต้องเสียพลังจิตวิญญาณของข้าทั้งหมด ข้าก็จะทำให้เจ้ารู้สึกถึงความเจ็บปวดเหมือนที่ข้าเคยผ่านมา อ้า ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย กลิ่นคาวคลุ้งไปทั้งตัวเหม็นจริงๆ ช่วยข้าด้วย ช่วยเจ้าเหรอ ข้ากลับหวังว่าจะสามารถฆ่าเจ้าเลยได้ในตอนนี้ สูญเสียพลังจิต นายท่าน ขอพระทัยสำหรับการช่วยชีวิตเซาเย่าในครั้งนี้ ข้ารู้สึกเสียดายทะเลดอกไม้ที่สวยงามแห่งนี้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เจ้าต้องถูกเนรเทศออกจากเกาะวิญญาณสัตว์ร้าย และไปยังสำนักราชายา ห้ามกลับมาที่นี่ เป็นอันขาด เอ๊ะ นายท่าน นายท่านอย่าเจ้าค่ะ นายท่านเซาเย่าขอร้อง ท่านอย่าเนรเทศข้าไปสำนักราชาได้ไหมเจ้าคะ พวกเขาต้องกินข้าเป็นชิ้นๆแน่ นายท่าน เอ๊ะ เมื่อครู่ข้าเห็นนางสภาพนั้น คาดไม่ถึงว่าข้าเองก็จะรู้สึกเจ็บปวดเหมือนนาง ยิ่งไปกว่านั้นแล้ว ข้าเกือบจะควบคุมอารมณ์ของข้าไม่ได้ เช่างเถอะ นับเป็นความโชคดีของนางที่สามารถเผชิญกับชะตากรรมต่างๆและอยู่รอดมาได้